สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CanonNo.1 นะครับ วันนี้มาอยู่กับพ่อน็อตอีกเช่นเคยนะครับ เราจะมาทำภารกิจช่างต่อเรือกันนะครับ เป็นอาชีพใหม่ของเกม Bloxfruits ตรงนี้เลยนะครับ โดย quest ภารกิจต่อเรือเนี่ยนะครับ เราก็จะมารับกันที่ map สุดท้ายเกาะสุดท้ายของโลกที่ 3 ตรงนี้นะครับ เราก็จะขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะไปรับ quest ในการต่อเรือกับนักต่อเรือกันนะครับนะครับก็เดินขึ้นไปด้านบนนะครับ โดยด้านบนตรงนี้นะครับ จะติดอยู่กับท่าที่หันไปฝั่งทางหลาย ๆ เกาะที่เราเคยฟาร์มกันมานะครับ เราก็เดินลงไปด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเห็นเป็นรูแบบ แปลกๆนะครับ แล้วก็เดินลงไปยาวๆเลยนะครับ ก็จะมีเป็น โซ่สมอเรือนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นเป็นบรรยากาศของช่างต่อเรือนะครับ ก็จะเป็นห้องประมาณนี้เลยนะครับแหมดูลึกลับ แต่ก็ดูสวยอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ครับเราก็จะไปเห็น NPC นะครับที่เป็นช่างต่อเรือนะครับ เราก็สามารถกดพูดคุยกับเขาไปได้เลยในตรงนี้นะครับ โดย NPC ตัวนี้นะครับเขาก็จะบอกกับเราต่อไปว่า คุณต้องการจะเป็นช่างต่อเรือหรือไม่ คุณต้องฆ่าปลาฉลามให้ได้ 20 ตัวนะครับ หากคุณยอมรับภารกิจ ความคืบหน้าของภารกิจคลาสย่อยอื่นๆ ของคุณก็จะถูก reset นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็รับ quest ไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เราไปฆ่าปลาฉลามนะครับ 20 ตัวที่เป็นลูกฉลามตัวเล็กๆนะครับพอรัฐก็เลย warp กลับไปที่ท่าเรือนะครับ เพราะว่าขี้เกียจกระโดดขึ้นนะครับ มันโดดลำบากนะครับ หลังจากนั้นนะครับพ่อก็จะมากดซื้อเรือนะครับที่มีราคา 5,000 เบลีนะครับ เพื่อที่จะให้ได้เรือที่มีเลือด 2,500 นะครับ ก็คือเรือเนี่ยมันจะได้มีความอดทนในการผจญภัยตามภารกิจต่างๆนะครับ เพราะว่าในระหว่างการเดินทางของเรือของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะไปเจอทั้งปลาฉลามตัวเล็กตัวใหญ่ เจอเจ้าทะเล เจอเรือผี เจอทางทหารเรือนะครับ โจมตีเราเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเรือที่ลำใหญ่ ๆ แล้วก็มีความแข็งแรงนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นพ่อก็ออกเดินทางนะครับ ไปยังทิศทางที่เป็นทะเลที่มีโขดหินนะครับ แต่ในระหว่างที่ออกเดินทางนะครับ เราลองสังเกตที่ตัวของหัวของเข็มทิศนะครับ มันก็จะมีทั้งสีเขียว สีแดง สีเหลืองนะครับ ก็จะมีบอกระดับความเข้มความโหดร้ายของทะเลนั่นเองนะครับ โอ้โห ตอนนี้พ่อก็เลยมาอยู่ที่ระดับที่ 3 นะครับ ก็คือ High นะครับ พ่อก็เลยจะมาจอด AFK อยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีความระแวงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าพ่อเคยมาแล้วหลายรอบนะครับ แล้วก็ไม่รอดเลยสักรอบเดียวนะครับ ซึ่งในระหว่างที่จอดรอ AFK อยู่นั้นนะครับ พ่อก็เจอกับเจ้าทะเลเกิดพอดีเลยครับ โอ้โห ด้วยความลนนะครับ สุดท้ายวิ่งเข้าไปไปนอนทำไมใต้ท้องเรือมันยิงเข้ามา โอ้โหมึนจัดครับพ่อคราวนี้นะครับ มันยิงเข้ามาก็นอนลงไปอีก เอ้าไปยิงปืนใหญ่อีก เอ้ามู <laughs> ตกเรืออีก โอ้โห ชีวิตนะครับ จริงๆ แล้วในความรู้สึกของพ่อก็คือว่าจะขึ้นเรือแล้วก็ขับเรือหนีไปนะครับ โอ้โห ไปนอนอยู่ใต้ห้องบันไดอีกนะครับทุกคน นอนไม่ลุกเลยเร็วรีบออกมาเร็วนะครับโอ้โหตอนนี้เลือดเรือนะครับอยู่แค่ 1,900 เองครับโอ้โหเกิดความลนลานนะครับพ่อลนจริงๆนะครับก็เลยอยากจะขับเรือหนีออกไปนะครับเจ้าทะเลก็ยิงโอ้โหเรือผีก็มานะครับตายตายตายพ่อคิดในใจว่ารอบนี้เราไม่ทันแน่ดูเลยนะครับทั้งเรือผีนะครับทั้งเจ้าทะเลนะครับโอ้โห สุดท้ายแล้วต้องขับเรือหนีออกมานะครับซึ่งภารกิจนี้นะเราต้องมาหาลูกปลาฉลามนะครับเราไม่ได้มาตีเจ้าทะเลนะพ่อก็เลยต้องหนีไปนะครับโอ้โหเลือดของพ่อตอนนี้นะครับเหลืออยู่แค่ 4,000 เองนะครับโอ้ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับเนี่ยในระหว่างที่รอนะครับบอกตรงๆว่ามีความระแวงอยู่มากเลยนะครับพ่อก็เลยต้องคอยเปิดฮาคิสังเกตเช็คดูปรากฏว่ามีลูกปลาฉลามมา1ตัวนะครับพ่อก็เลยได้ทำการแปลงร่างนะครับเพื่อต่อสู้กับลูกปลาฉลามนะครับเราก็เลยคิดในใจว่างานนี้หวานเจี๊ยบแล้วนะครับสุดท้ายได้แค่ตัวเดียวนะครับ อะไรหวานจงหวานเจี๊ยบกันแน่นะครับในระหว่างที่รอปลาฉลามนะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็เจอกับปลาฉลามที่เป็นตัวแม่มันนะครับตอนนี้ <laughs> นะเมื่อกี้นี่เราไปฆ่าลูกมันนะครับตอนนี้เราโดนมันมาเอาคืนแล้วนะครับทุกคนโอ้โหมันก็สาด skill ใส่พ่อแบบรัวๆเลยนะครับพ่อก็ถอยหลังตีถอยหลังตีไปเรื่อยนะครับพ่อคิดว่าถ้าสูตรนี้น่าจะตีมันไหวนะครับแต่สูตรนี้อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงกว่าที่แม่ฉลามนะครับจะตายนะแต่ก็ตีไปเรื่อยๆถอยหลังไปแบบนี้นะครับเพื่อรักษาระยะห่างนะพ่อคิดว่าน่าจะใช้ได้พอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับผลพระนะครับใครที่มีผลพระนะยิ่งสบายเลยนะครับใช้วิธีการแบบเดียวกับพ่อนี้ได้นะครับก็ตีไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าทุกคนสังเกตนะครับมันมีปลาบินเข้ามาตีพ่อด้วยนะครับโอ้โหเลือดลดโคตรไวเลยครับถ้ามีปลาบินมาด้วยเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ไหวนะครับสุดท้ายแตกครับกลับไปที่ท่าเรือเหมือนเดิมครับผม แต่ความพยายามของพ่อยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ อยากจะแก้แค้นมันเหลือเกินสำหรับไอ้เจ้าทะเลตัวนี้นะครับพ่อก็เลยใช้วิธีการใหม่นะครับตอนนี้ก็เลยว่าจะขับเรือหนีนะครับแต่ทำไปทำมาเฮ้ย เราเลือดนักสู้นะครับลองใช้ปืนใหญ่เรือยิงเจ้าทะเลดูนะครับปรากฏว่าก็ยิงได้เช่นเดียวกันนะครับมี damage ถึง 3,000 กว่าถึง 5,000 กว่าเลยนะครับที่พ่อใช้ยิงนะครับโอ้โหนะครับโดนเต็มๆครับผมพ่อน่ะโดนเต็มๆนะครับไม่ใช่อะไรสุดท้ายก็ตายนะครับกลับมาอยู่ที่ท่าเรือเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราหลุดเข้ามาอยู่ในระดับไฮระดับที่3นะครับ เดี๋ยวเราจะจอดรอแถวนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เพิ่งหนีฝนมานะ โอ้โหเจ้าทะเลมาน่ารำคาญน่ะ เอาแล้วเป็นไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ตายเฮ้ยลุก ลุกดิ เจอเจ้าทะเลอะไรกระเด็นทุกที ขับหนีก่อนครับผมไม่อยากสู้เลยจริงๆขอไม่สู้นะ โอ้เลือดเรือลดวาบเลย ขอไม่สู้นะเจ้าทะเลบ๊ายบาย เฮ้ยมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาเฮ้ยติด เอา อะไรวะเนี่ยกู โถ่เอ้ย เอาแล้วไม่แปลงร่างอะครับโอ้โหตาย โอ้ติดสายเคเบิลเรือ ชีวิต อ่ะได้มาอีกสอง เฮ้ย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  ปลาไฟฟ้านี่ไว้ใจไม่ได้ เอาแล้วครับฝนตกครับทุกคนเปิดฮาคิสังเกตช่วยเลยอะหลบ ซิกแซกซิกแซกซิกแซก มาแล้วมาแล้วทุกคน เฮ้ยอย่าทำเรือฉันอย่าทำเรือฉันเรือฉัน ได้อีก2ตัวครับทุกคนอีก2ตัวครับ2ตัว โอเค ไม่รู้ว่ามันนับยังไงนะมันนับแบบเห็นเป็นตัวตัวแบบนี้เลยหรือเปล่าหรือว่า นับตอนที่มัน drop เป็น item นะครับ เดี๋ยวเราจะลองแล่นเรือไปเรื่อยๆนะครับลองดูนะครับเผื่อเจอบอสฉลามนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน นี่เกาะอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย งงเลยครับ เอ้าเฮ้ยหายไปแล้วใช่ปะวะไม่หายโอ้โหมืดมากเลยในเนี้ยลองไปเที่ยวดูดิมีอะไรวะเนี่ย แบ่งร่างหน่อยกันวะ โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยอะทุกคน อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ ได้เงินเป็นหมื่นเลยอะ โอ้ยเราเดินมาเก็บสมบัติ ลองทัวร์ดูโอ้โหนี่กล่องเต็มเลยเนี่ยทุกคน เฮ้ย คือดีเวอร์ เกาะอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ครั้งแรกนะเนี่ยจริงๆ ทุกคนครั้งแรกจริง เฮ้ยเกาะอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ โหได้ fragment ด้วย โอ้ฟาร์มตังเยอะแน่เลยอะดูดิทุกคน ว้าว เฮ้ยไปไหนต่อวะเนี่ยตื่นเต้นเลยอะรีบเลยอย่างเงี้ยรีบเลย ล่องเรือมาเรื่อยๆนะครับโอ้โหทุกคนอยู่ดีๆก็มาเจอเกาะอะไรไม่รู้นะครับไม่เคยเห็นแต่ว่าหมอกลงจัดมากๆเลยนะครับแล้วก็มีกล่องสมบัตินะครับไม่ว่าจะเป็นตังหรือว่า fragment ให้เราเก็บให้เราฟาร์มกันอย่างจุใจเลยนะครับสำหรับเกาะนี้นะครับพ่อก็เลยได้ทำการ survey รอบๆเกาะตรงนี้นะครับว่าโอ้โหทุกพื้นที่มันเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เกาะอะไรใครรู้สามารถช่วยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและแล้วพ่อก็เดินทางมาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับมาเจอกับ NPC ที่ขายผลไม้นั่นเองนะครับ เฮ้ยมี NPC ด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มันขายผลไม้ทุกคน อ๋อ พวกขายผลนะครับ อ๋อมีผล love ผล spider เปิดขายนะครับ อ๋อเกาะนี้ก็มีคนขายผลไม้ด้วยเหรอ เฮ้ยคือดีครับทุกคน โหแต่ว่าเราไม่ได้อยากได้ผลนี้สิ มีแล้วอ่ะ โอ้ยดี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 โอ้มี NPC ด้วยอ่ะ เดินฟาร์มกล่องก่อนนะครับฟาร์มกล่องก่อนไม่รู้มีเวลาหรือเปล่าหรือว่าเกาะนี้มาได้ตลอดมีไหมมุมมีไหม นี่ไงตามซอกนี่แหละกะแล้วได้อีก127 fragment ครับ
หวัดดี
โอเคมาแล้วปะ
ดูนั่นดิเท่ไหม
เอาไปสองลำหรือไปลำเดียวไปลำเดียวดีกว่ามั้ง
เออไปลำเดียวเพราะนะทำไมให้มันรอดเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพ่อจะต้องขึ้นไป ละคุยก่อนนะว่า ตอนเนี้ย quest พ่ออะ ฆ่าปลามาได้แล้วกี่ตัวนะ
เฮ้ยต้องไปรับด้วยดินั่นรับยังอ่ะ
รับไม่ได้ ก็นอนยังไม่ได้ทำไปรับของนอนเลยนอนไปรับภารกิจนอนเลย
นั่นต้องไปรับก่อนเนาะ
คุยกับ spy นะนอนอะ โอเคเดี๋ยวพ่อคุยกับนักต่อเรือก่อนนะครับตอนนี้ เรา ฆ่าปลามาได้กี่ตัวแล้ว ตอนนี้นะครับพ่อก็คุยกับ NPC ที่เป็นนักต่อเรือนะครับเขาก็บอกว่าคุณต้องเสียทั้งหมด 3,000 fragment นะครับเพื่อที่จะเรียนคลาสนักต่อเรือนั่นเองนะครับพ่อก็กดดูนิดนึงนะครับว่ามีไอเทมอะไรเด้งเข้ามานะครับปรากฏว่าเลื่อนดูเข้าไปนะครับก็เจอเป็นไดนาไมต์นะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าอันนี้นะครับใช้ทำอะไรได้นะครับก็คือเป็นระดับ Legendary นะครับ Legendary ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับระดับตำนานนะครับเราก็กดซื้อไปได้เลยนะครับสำหรับ quest นักต่อเรือนะครับพอกดเข้ามาดูแล้วเนี่ยนะครับน่าจะเป็นระดับของภารกิจนะครับที่เขาจะให้เราเก็บ ความชำนาญเหมือนคาบ mastery อย่างที่เราเคยเก็บนะครับ แต่อันนี้เป็นของนักต่อเรือนะครับ ลองกดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปหานะครับ เป็นพวกไม้นะครับ ต้นไม้ไปพังต้นไม้มานะครับ เพื่อที่จะเอาเศษไม้อันนี้นะครับ มาทำภารกิจในการซ่อมเรือนั่นเองนะครับ skill ทุ่มได้ไม้4ต้น
ตูม ใช้ skill แรกดิ skill แรกของคนตูม
ไม่ได้ฮะไม่ได้
skill F ลอง
skill F มันแค่พุ่งเฉยๆได้มาอีก
skill X
3ต้นนะครับ skill X
skill C
skill C ตุ้ม
skill Z
skill Z ก็หยุดแปลงร่างอะดิ ได้มาอีก2ครับได้มาอีก2
skill
cooldown
X skill X
ได้มาอีก3
skill C
ไม่ได้
skill X ดีกว่า skill X
ได้มาอีก2ท่อน ในระหว่างนี้นะครับเราก็ทำการฟาร์มต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะเอาแผ่นไม้ไปทำภารกิจในการซ่อมเรือนะครับก็มีลูกชายนะครับได้มาลุ้นด้วยนะครับว่าเราจะ drop ต้นไม้กี่ต้นกี่แผ่นนะครับซึ่ง drop ได้สูงสุดถึง99แผ่นนะครับพอเราได้ไม้มาแล้วนะครับเราก็จะมาทำการกดซ่อมเรือได้เลยนะครับสำหรับเวลาที่เรือเรานะครับมีเลือดลดนะเราก็ซ่อมแบบนี้นะครับอุ้ยในระหว่างที่การซ่อมตรงนี้นะครับก็มีเจ้าทะเลนะครับมาโจมตีพ่ออีกแล้วนะครับตอนที่ซ่อมมันยังไม่เว้นเลยครับทุกคนโอ้โห ไม่เป็นไรครับผมเราเป็นนักซ่อมเรือนะครับเราก็ทำการซ่อมต่อไปแบบนี้นะครับแล้วก็ จะทำให้เลเวลนะครับก็จะอัพขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่จะออกไปล่าเจ้าทะเลหรือทำภารกิจในท้องทะเลนะครับสำหรับ quest ของนักต่อเรือตรงนี้นั่นเองนะครับในระหว่างที่กำลังซ่อมเรือไปนั้นนะครับก็ได้มีปลาบินนะครับมาช็อตไฟฟ้าอยู่ท้ายเรือนะครับไอ้ปลาบินตัวนี้แหละครับตัวแสบเลยนะครับโอ้โหถ้าโดนมันตีนะครับเราก็จะเลือดลดไวมากๆเลยนะครับก็ต้องรีบกำจัดไปก่อนนะครับ หมั่นไส้มันจริงๆนะครับทุกคนในขณะที่กำลังซ่อมเรืออยู่นั้นนะครับก็ได้เจอกับบอสก็คือเป็นบอสปลาฉลามนะครับ <laughs> ปลาฉลามตัวแม่เลยนะครับวิธีการสู้ของมันนะครับพ่อก็จะใช้วิธีการในการที่จะตีไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดินถอยหลังไปแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้ปลาฉลามนั้นไม่สามารถที่จะโจมตีกับเราได้นะครับแล้วก็เว้นระยะนะครับก็คือปลาเนี่ยจะโจมตีได้เฉพาะตอนที่เขาเนี่ยใช้ skill กับเราเท่านั้นเองนะครับแล้วเราก็ถอยๆไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับจนกว่าเลือดของเจ้าบอสปลาฉลามนี้จะหมดนะครับวิธีการนี้นะครับพ่อก็ใช้มาแล้วสำเร็จนะครับฆ่าบอสฉลามได้หลายตัวนะครับสำหรับผลพระนะครับ นะครับก็ตีถอยหลังไปแบบนี้ เรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าบอสฉลามจะตายหรือว่าเราจะตายนะครับ ก็ทำ damage ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ
เท่าไหร่แล้ว
เลือดมันเหลือ 34,000 แล้ว พ่อก็จะตุยเย่แล้วนอน มันเหลือ 16,000 12,000 11,000 10,000 8,000 6,000 4,000
เดี๋ยวนั่นจะไปทำ damage ด้วย
เฮ้ยพ่อจะตาย โอ้โหนอนเหลืออีก 400
อุ้ยน้องตะน้องฆ่าได้แล้ว
เอ้ย สุดยอด
เดี๋ยวตัดเลือดดีกว่า
โอ้ย โอ้โห แตกมาดีเลยโอ้โห เก่งจังเลยฆ่าปลาฉลามได้ด้วยอ่ะ คนเนี้ย มาลาดตอนท้ายใช่ไหม <laughs> ส่วนการเก็บค่าความชำนาญของนักต่อเรือนะครับ ก็ใช้วิธีการโดยให้เจ้าทะเลนะครับ ตีเรือเราแบบนี้หรือว่าเป็นพวกปลาฉลามก็ได้นะครับ ตีตลอดนะครับ เพื่อให้ damage ของเรือนะครับ ลดลงนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาเรือของเรานะครับกลับเข้ามาซ่อมในพื้นที่ที่ปลอดภัยสักนิดหนึ่งนะครับ เวลาที่เราซ่อมไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเลือดของเรือก็จะเพิ่มขึ้นและเลเวลของเราก็จะ up ขึ้นไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีสำหรับการฟาร์มของช่างต่อเรือนั่นเองนะครับพ่อก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ก็ตอกตอกตีตีไปเรื่อยๆนะครับ เพลินๆนะครับ และพอเรา up level ไปเรื่อยๆนะครับ ค่าความชำนาญเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราตอกตอกตีตีไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ มันก็จะไม้หมดใช่ไหมครับ พอไม้หมดมันก็จะขึ้นสัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับแปลว่าไม้ของเราหมดแล้วนะครับ ต้องกลับไปฟาร์มไม้ก่อนนะครับ เมื่อเวลาที่เรามาคุยกับนักต่อเรือนะครับ เราให้กดที่คำว่าใช้งานนะครับ แล้วเราก็จะมาดูนะครับ ตรงนี้จะเป็น skill สำหรับฟาร์มไม้นะครับ ก็คือโอกาส 60% จะได้ไม้ 2 แผ่น ถ้าเรากด up เข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโอกาสอีก60% จะได้ไม้ 3 แผ่นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็อัพได้เลย จะมีค่า Valor นะครับ ก็คือเป็นค่าที่เราเนี่ยใช้ตีพวกปลาฉลาม ตีพวกปลาบินต่างๆ ก็จะได้เก็บเป็นค่า Valor ตรงนี้นะครับ เอามาใช้ในการอัพได้ด้วยนะครับ และพอกดอันที่ 3 ตรงนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าเราสามารถที่จะซ่อมเรือนะครับ โดยซ่อมครั้งหนึ่งได้ 15 HP 22 HP ถ้าเราอัพขึ้นไปนะครับ HP ในการซ่อมในแต่ละครั้งนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของนักต่อเรือสำหรับพ่อนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดตรงไหนประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับ พ่อก็เป็นเพียงแค่ผู้เล่นใหม่ที่เล่นเกมตามลูกเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ เราก็เป็นนักซ่อมเรือกันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้พ่อด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย